การบริหารเงินในชีวิตตามหลักซิกจาของทีฮาร์ฟเอเคอร์ที่โด่งดังไปทั่วโลก หนึ่งในนั้น 10% ก็คือการให้รางวัลตัวเอง ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าพี่น้องหลายท่าน ลืมตัวเอง ลืมหัวใจน้อยๆของตัวเรา ลืมจิตวิญญาณของความเป็นเด็ก ลืมจิตวิญญาณของความสนุก ลืมจิตวิญญาณของเด็กน้อยที่อยากได้รางวัล อยากได้ตุ๊กตา อยากได้ของเล่น <coughs> อยากได้สิ่งที่ชอบ ไม่ว่าเราจะอายุขนาดไหน เราก็ยังมีหัวใจ เมื่อยังมีหัวใจ เรายังมีความรัก ความต้องการ ความอยาก เรายังอยากชุ่มชื่น อยากมีความสุข เพราะฉะนั้น 10% ของรายได้ต้องให้รางวัลกับชีวิตตัวเอง เป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องการ เป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุข เป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตของเรากระชุ่มกระชวย แล้วคุณจะมีพลังชีวิต ที่จะมาต่อสู้ ที่จะมาผลักดัน ที่จะมาทำงาน ที่จะมารับใช้ผู้อื่นได้อย่างเต็มที่ หลายคนอาจจะคิดว่าการตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่คือการตั้งเป้าหมายเพื่อทำเพื่อผู้อื่น แต่แท้จริงแล้วผู้อื่นได้ด้วย เราได้ด้วย ผู้อื่นมีความสุขด้วย เรามีความสุขด้วย มันจึงจะยั่งยืน ไม่มีทางเป็นไปได้ที่ผู้อื่นมีความสุข แต่หัวใจข้างในของเรายังแห้งเหี่ยว แร้นแค้น และรู้สึกขาด แต่เมื่อคุณให้รางวัลชีวิต 10% หัวใจคุณจะเต็มตื้น เต็มอิ่มฟู มันจะอิ่มเต็ม มันจะไม่รู้สึกขาด เมื่อนั้นคุณจะทำอะไร มันจะอิ่ม มันจะสุขจากข้างใน มันจะแสดงออกทางแววตาสีหน้าท่าทาง คุณจะพูดได้อย่างเต็มปาก คุณจะยิ้มได้อย่างสนิทใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นความสุขที่เป็นออร่าส่งออกมาจากภายใน เพราะฉะนั้น 10% จะต้องให้รางวัลชีวิตตัวเอง เชื่อเถอะ สิ่งนี้เป็นจริงแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ